สวัสดีครับผมเจอกันนะครับกับ Computex วันนี้ผมคลิปนี้พามาดูบูธ Msi นะครับ ตอนนี้ ไหนอะอ่า นิดนึงโอเค นะครับ ก็เริ่มต้นเข้ามาเจอกันกับตัว power supply เลยนะครับ power supply ตัวนี้อาจจะไม่ได้ว่าใหม่ไปสักทีเดียวแต่ก็จะมาพร้อมกับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐาน แปดสิบ plus ซึ่งตอนนี้ทางจีนเองก็มีมาตรฐาน แปดสิบ plus เป็นของตนเองเช่นเดียวกันนะครับ พี เอส ยู Performance Level Plan นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง standard เกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็มีชุดน้ำใหม่ที่ Bracket พร้อมลุยกับ ซี พี ยู Next Generation ก็คือ Intel Socket ใหม่นั่นแหละนะครับ รวมทั้ง เอ เอ็ม ห้า ด้วย ก็มีชุดน้ำแล้วก็นี่สำหรับชาว Ryzen ก็มีบอร์ด เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ มาให้ได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac Tomahawk เดี๋ยวมันไม่ตรงเออ นี่นะครับ ตัว Mac เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ Tomahawk Wi-Fi เอ เอ็ม ห้า ซึ่งก็พร้อมลุยกับ Ryzen เก้าพัน Series ที่กำลังจะปล่อยออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เต็มที่สล็อต พี ซี ไอ อี ห้า RAM นี่ถึงไหนถึงกันเลย ยังไม่ได้ระบุนะว่าเออวิ่งได้เท่าไหร่แต่รอบนี้ทะลุแน่นอนนะครับ คิดว่าน่าจะแบบได้เห็นหลักหมื่นชัวร์ๆตัวขาวๆนี่เป็น Pro เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ พี Wi-Fi ก็เป็นตัวที่ประหยัดลงมา แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับของ Msi ในปีนี้จะเป็นในส่วนของการ์ดจอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มันน่าสนใจขนาดไหนที่บอกไปว่าทีเด็ด เดี๋ยวเมนบอร์ด แซด แปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันพอดีเขามุงกันอยู่เยอะนะครับ ก็ นี่ ไหนแล้ว เดี๋ยวอ่ะแวะมาตรงนี้ ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู นะครับ ก็จะมี Heatsink อลังการงานสร้างสปาเตียม เตรียมรับมือกับอะไร เตรียมรับมือกับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี ห้า นะครับ หรือว่า Gen ห้า นั่นเอง เดี๋ยวทำไมกล้องมันไม่ตาม โอเค ได้แล้ว อ่า นี่นะครับ แล้วก็ตัว เอส เอส ดี ก็พร้อมลุยแล้วนี่ เอ็ม ดอท ทู สี่ เท ที่เป็น Gen สี่ แต่จะให้ดูจริงๆก็คือในส่วนของตัว Enclosure นะครับ Msi ก็มี Enclosure ที่มีความเร็วโอนถ่ายข้อมูล ยี่สิบ Gigabit per sec ถูกใจใครหลายๆคนสายโอนถ่ายข้อมูลแน่นอน แล้วก็มี Magnet นะครับที่เป็น ยู เอส บี Hub ความเร็วในระดับ สี่สิบ Gigabit แล้วก็ ยี่สิบ Gigabit ด้วย เพราะง่ายๆก็คือ Thunderbolt หรือว่า ยู เอส บี สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็สามารถ โอนถ่ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วทันใจ แล้วก็อะไรแล้วนะอ่าปีนี้ในส่วนของเกม มีจอย Xbox ด้วยนะครับ เอ็ม เอส ไอ ก็มีจอย Xbox ออกมาดีไซน์ในลักษณะขนาดเดียวกันเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้ทั้งแบบ wireless หรือว่าจะต่อผ่านสายได้ไหม อ่าต่อผ่านสายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีหูฟังออกมาใหม่ เป็นหูฟังชื่อรุ่น Maestro Mes Maestro ใช่ไหมสามร้อย นะครับ Immersive High Resolution แหม High Resolution ซะด้วย ต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวลงตลาดเมื่อไหร่พร้อมตัว sample เมื่อไหร่ เดี๋ยวค่อยขอ Msi มานะครับ แล้วก็มี Gaming Mouse มีคีย์บอร์ดตัวใหม่ที่เอาใจขา custom นี่สามารถเปลี่ยนปุ่มได้นะครับ รอบนี้ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เพียงแค่ว่าเปลี่ยน keycap ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ชื่อรุ่นอะไรนะ Strike Pro Wireless เป็นคีย์บอร์ดไร้สาย ก็สามารถเปลี่ยนปุ่มตามต้องการได้เลยว่าตำแหน่งไหนจะเป็นอ่า red switch อ่าเรียกว่าสวิตช์ดีกว่ายุคนี้พอบอกว่าปุ่มเดี๋ยวงงอีกนะครับสำหรับยุคของ Mechanical Keyboard แล้วก็ตัวการ์ดจอมันอยู่ไหนแล้ว นี่การ์ดจอนะครับสำหรับ Suprim X Express ก็คือ ก็คือก็คือคือยังไงอ๋อเดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดถึง Suprim X นี่มีลายเซ็นลุงเจนอยู่ด้วยนะครับ เมื่อวานลุงเจนจะเดินทัวร์บูธอ่า Approve ก็อันนี้เป็นแบบว่าขำๆ เป็นเหมือนกับเอามาโชว์ใช้ สาม ดี Printer ออกแบบดีไซน์สำหรับใครที่แบบว่าเอออยากจะสร้างความแตกต่างให้กับตัวการ์ดจอ นี่ดีกว่าไฮไลท์ที่อ่านะครับจะพูดถึงจริงๆก็คือตัวการ์ดจอที่มาในลักษณะของ Water Cooling แต่มาในแบบ All in One ประกอบสำเร็จ อาจจะใช้พื้นที่ในการติดตั้งมากหน่อยนึง มากถึง ห้า สล็อตไม่หน่อยแล้วล่ะ มากเลยล่ะ แต่นะครับ มันก็น้ำหนักโดยรวมเบากว่า ถ้าหากว่าเทียบกับขนาดที่เป็น Heat Sink Heat Pipe ใหญ่ ๆ เพื่อรับมือกับความร้อนของ สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือแม้แต่ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ Suprim Fusion ก็คือมีหม้อน้ำมีบล็อกน้ำที่เป็น เอ ไอ โอ แล้วก็ทาง Msi บอกว่าพร้อมจะจำหน่ายในช่วงปลายปีนี้นะครับ น่าจะช่วงปลาย คิว สาม ภายในนี่ก็มีเอามาให้ดูว่าเออมันก็มีหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำขนาด สิบสอง เซนเลยนะ สองตอนนะครับ ความหนาแตกต่างกันหน่อยนึง อันนึงหนากว่า แล้วก็บางกว่าหน่อย แล้วก็มีตัวบล็อกนะครับที่เป็น เอ ไอ โอ รวมทั้งระบายความร้อนให้กับแรมด้วย อีกโมเดลหนึ่งมาในแบบเรียบหรู อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super สิบหก จี Expert Fusion ก็จะเป็นในลักษณะเดียวกันก็คือเป็น Water Cooling นะครับ เป็น เอ ไอ โอ อ่ะสำเร็จรูป มีพัดลม สอง ตัวเข้าแล้วก็ออกนะครับ นี่จะเข้าอยู่บริเวณด้านล่าง จากนั้นก็ไปออกด้านหลังตัวนี้นะครับ ดูแบบเรียบๆสีไทเทเนียม ก็นี่เลยของจริงหน้าตาแบบนี้นะครับ มีพัดลม โน่นตัวพัดลม แล้วก็มีหม้อน้ำแต่ก็จะเป็นหม้อน้ำตอนเดียวซึ่งก็เพียงพอนะครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นี่อุณหภูมิไม่ได้ร้อนมากมายแต่อย่างใด และเดี๋ยวเรามาดูการ์ดจอยังมีอยู่ไหมนี่เลยนะครับการ์ดจอตัวใหม่ๆที่พร้อมจะจำหน่ายในช่วงปีนี้ก็นี่ตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ Supreme อ่า Super R นี้มีอยู่แล้วนะครับนี่นี่นี่ตัวล่างตัว Expert นี่นะครับหน้าตาจริงๆของมันสำหรับที่เป็นชุดน้ำดูอย่างนี้เปรียบเทียบกับด้านบนที่เป็น heat pipe เห็นไหมแตกต่างกันเลยนะครับว่าเออนี่มีชุดน้ำอยู่ข้างในเออแล้วก็มีตัวไหนนะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่อ๋อตัวสีแดงนะครับ Msi ขนสีแดงกลับมาอีกรอบหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super สิบสอง จี Gaming X Slim นี่ตัวสีแดงๆก็แซวไปนะครับพอดูแบบนี้แล้วอารมณ์นี่นึกถึงอะไรรู้ไหมผมบอกนึกถึง Colorful ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามันดูแบบว่าเออใช่เลยทีเดียวล่ะเอาละแล้วก็ยังมีอะไรอีกแล้วนะเดี๋ยวข้างหลังผมก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งก็มีทั้งของใหม่มีทั้งของเก่าเอามาเดี๋ยวเรามาดูอะไรเด็ดๆก่อนดีกว่านะปึ๊บเดินมานั่นนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจอนี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super Ventus อ่าอีกตัวหนึ่งสำหรับที่เป็น สาม ดี Printer นะครับเอาล่ะเดี๋ยวกลับไปดูนู่นก่อนดีกว่าคนเริ่มเยอะแล้วกลับไปดูบอร์ด แซด แปดเก้าศูนย์ ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เห็นอีกนะครับเดี๋ยวถ้าคนเยอะกว่านี้จะลำบากอ่าก็ถือว่าคนซาลงไปพอสมควรแล้ว แล้วฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นฝั่งเกี่ยวกับแบบว่าเหมือนกับ solution นะครับเป็น Data Center Msi ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ component ในฝั่งของ Desktop เพียงอย่างเดียวนะหลายคนอาจจะคุ้นเคยว่า Msi เออเป็นตลาด ดี ไอ วาย นะครับแต่จริงๆแล้วมีทุกอย่างเหมือนเหมือนกันนี่ตัวเคสตัวใหม่ที่จะมีหลากหลายสีนะครับหน้าตาจะเหมือนเหมือนกันก็จะมีสีสี่โทนสีด้วยกันมีสีไทเทเนียมมีสีดำแล้วก็สีกราไฟต์นะครับช่วงนี้เทรนสีขาวกำลังมาตัวเคสนี้ก็จะออกแบบให้เอื้อเข้ากันกับแพลตฟอร์ม Zero นะครับอะไรแล้วนะ Zero Cable ก็คือไม่มีสายไฟอ่ะเออนึกไม่ออกเฉยอยู่ตรงนี้แล้วอ่านี่เรื่องของพัดลมไฮนะครับพัดลมตัวนี้จะเป็นแบบลักษณะที่เรียกว่า Dual Blade ก็คือจะมีใบพัดที่องศาแตกต่างกันแตกอ่าเป็นสองตำแหน่งนะครับตรงกลางก็คือเพื่อควบคุมเรื่องการ flow ถ้าเกิดดูจากหน้าจออ่า นะครับเออปิดซะแล้วนี่ก็ถ้าเกิดดูจากตัวใบพัดนะตรงกลางนะครับก็จะพุ่งมากกว่าเพราะว่าจะเป็นลักษณะของ e-loop เหมือนกันแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของการเพื่อเพิ่มปริมาณลมซึ่งถ้าเกิดดูจากหน้าจอเห็นไหมลมมันจะพุ่งอยู่ตรงกลางเป็นหลักก็นะครับ แต่ก็คือจะได้โฟลว์ที่กว้างกว่าจากลักษณะของ e-loop โดยปกตินี่นี่ก็ปัจจุบันนี้พัดลม ขอบข้างอ่ะจะมาในเรียกที่แบบติดปากผมเนี่ยติดปากว่า e-loop หมดนะครับก็คือตัวใบพัดจะมีกรอบของมันเองเพื่อควบคุมเรื่องของทิศทางลมนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปดูเคสตัวหนึ่ง ที่ Msi เหมือนจะภูมิใจเสนออยู่เหมือนกันนะครับอ๋อนี่ power supply ตัวใหม่ ที่มาพร้อมกับ เอ ที เอ็กซ์ สามจุดหนึ่ง แล้วก็รวมทั้งมี อาร์ จี บี ด้วยนะครับแล้วพอเป็น สามจุดหนึ่ง ตัวสายของมันก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ขีดสองขีดหกนะครับเป็นตัวเมกตัวใหม่ซึ่งก็มีหลากหลายขนาดที่เอามาโชว์นี่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์และสังเกต ปีนี้นะครับสำหรับ power supply หลายๆแบรนด์จะมี power supply แบบ พัน พันหกร้อย วัตต์ สองพัน วัตต์ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ คือ อ่า what อ่า it's okay yep อ๋อ my bad reflect there okay อ่า okay sorry sorry โอเคนะครับอ่านี่ power supply เจอเพื่อนกันนิดนึงนะครับก็ตัวเนี้ย ที่เด็ดเลยก็คือจะให้สายตัวใหม่อ่ะสายที่เป็น สามจุดหนึ่ง สิบสอง โวลต์ สองขีดหกนะครับมาถึงสองชุดก็เอาใจสำหรับบางทีคนอยากจะใช้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ สองตัว สี่ศูนย์แปดศูนย์ สองตัวแบบนี้เต็มที่เลยนะครับก็ ในส่วนของ power supply อันนี้ body เป็นอลูมิเนียมเริ่มรู้สึกว่าเริ่มกลับมาแล้วนะสำหรับ power supply ที่แบบ body หรูหรานะครับไม่ว่า จะเป็น power supply ตัวที่แบบว่าวัตต์ไม่สูงหรือวัตต์สูงๆก็เริ่มกลับมาราคาก็แน่นอนอ่วมชัวร์นะครับด้วย body ที่แบบหรูหราแบบนี้อ่ะเรื่องของสถานีชาร์จ มีทุกเจ้าเหมือนกันนะครับ Msi ก็มีไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ชาร์จจะเป็น ดี ซี ชาร์จเพราะว่ายุคนี้ เอ่อ อี วี กำลังมานะครับนัวเห็นด้านหลังจะเป็นตัวเล็กๆแล้วแต่เลยนะครับจะเอามาเป็นแบบสถานีให้บริการหรือจะติดบ้านก็ตามแต่เดี๋ยวใครเป็นสาวกมังกรแดงไม่แน่อาจจะมีตัว อี วี ชาร์จในแบบ อ่าอะไรนะ ชื่อรุ่นอะไรดีมอต้าเออมี อี วี ชาร์จที่เป็น โทมาฮอคอ่านี่นะครับ เคสที่ MSI บอกว่าเออภูมิใจเสนอ ไม่รู้นะเรื่องของความสวยงามตามแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือตอนนี้เทรนไม้กำลังมาเคสสีขาวๆสีดำๆแล้วก็ตัดด้วยไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้จริงๆ MSI บอกว่าสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม นี่ก็ไม่รู้นะเทรนไม้บ้านเราจะได้รับความนิยมหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะมองดูว่าแบบเอ้ย คนแก่โบราณหรือเหมือนรถยนต์ลายไม้หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในอดีตนะครับเนี่ยเหมือนกับว่าออกแนวย้อนยุค ดูแล้วผสมผสานระหว่างโมเดิร์นกับคลาสสิกเข้าด้วยกัน นี่เขากำลังมุงกันอยู่ Project Zero นะครับเนี่ยถ้าเกิดกำลังจะพูดถึง Project Zero ถ้าเกิดโดยปกติแล้วเมนบอร์ดเราจะเห็นว่ามันก็จะมีสายไฟนะครับมันจะเป็นสาย ซี พี ยู แปด pin สาย ยี่สิบสี่ pin ต่างๆ มันจะอยู่ด้านหน้าสาย ยู เอส บี ทั้งหมด แต่พอเป็น Project Zero ถ้าเกิดอ่าแทรกเข้าไปนิดนึงพอเป็น Project Zero เราจะไม่เห็นว่า นะครับมีสายไฟมีอะไรอยู่เลย เพราะว่า ขั้วเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหมดเลยจะไปอยู่ด้านหลังเมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงเขากำลังมุงกันอยู่ อ่าฮะได้มามาตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะเขามุงอยู่ นี่ก็กำลังแบบชุดน้ำชุดใหม่นะครับ โอเค แวะกลับมาอีกทีหนึ่งไหมแป๊บหนึ่ง
אבל הקונספט של M S I פה
อ่า น่าจะเข้าไม่ถึงนะครับสำหรับบอร์ด Project Zero แล้วก็ Z นะครับ อ่าฮะ นี่ที่เขาหยิบที่เขาหยิบอยู่นะครับ
לקירורי המים הנוכחיים
ที่ผมถ่ายไปสั้นๆ ก็ นะที่กำลังจะให้ดูนะครับ อ่า นี่มาได้ดูสักทีหนึ่งนะนี่เลยตัวบล็อกน้ำสำหรับแรมในแบบ นะครับ อะไรนะ แคม ทู อ่าหรือว่า ซี ดิม นะครับนี่ก็ตัวแรมข้างในที่เห็นอยู่เป็น Fury จากทาง Kingston แรมแบบนี้หลายคนอาจจะสงสัยนี่นะครับช่องเชื่อมต่อของมัน ก็จะเป็นเหมือนลักษณะ pin คล้ายๆ socket ซี พี ยู กลายเป็นแบบเหมือนกับหัวหมุด ซึ่งช่องทางการเชื่อมต่อออกแบบมาใหม่ แล้วก็มี latency มีเรื่องของสัญญาณรบกวนน้อยลง สามารถ overclock หรือแม้แต่เดิมๆวิ่งได้ด้วยความเร็วหรือความถี่ที่สูงขึ้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าเออมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมความเร็วสูงสุดจะทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มและที่สำคัญเลยก็คือประหยัดพื้นที่ทำให้มันแคบลง อันนี้ก็จะเป็นบล็อกน้ำจากทาง Bitspower เอาใจสาย โอ ซี นะครับ นี่ลองดูนะ Project Zero ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีสายไฟไร้สายไฟทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Project Zero ก็สวยงามและก็พร้อมแล้วตอนนี้ Ecosystem ของตัว Project Zero อ่าเขาถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ที่เขาถ่ายอยู่ตอนนี้ ที่ผมส่องอยู่อ่า นี่
נכנס לפה,
นะครับ
כל ה bodyguard שלו
เป็นตัว
כדי להביא חתימה על לוח אם.
แซด แปดเก้า ศูนย์ตัวใหม่นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรนะ ยังไม่บอกชื่อนะครับ ก็พร้อมลุยสำหรับตัว แซด แปดเก้าศูนย์ เออกำลังจะพูด X อีกแล้วเนี่ยสับสนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เทรนกำลังมาในส่วนของการเปลี่ยนตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ที่ไม่ต้องขันน็อตก็จะเป็นแบบ Universal Lock รวมทั้งปัจจุบันนี้บอร์ดหลายๆตัวเยอะมากที่แบบจะมีปุ่มสำหรับถอดการ์ดจอเนื่องจากว่า Heat Sink ต่างๆ มันใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของ แซด แปดเก้าศูนย์ เช่นเดียวกันแต่ยังไม่ได้ระบุนะครับ ระบุชื่อรุ่น ส่วนบอร์ด Project Zero Project Zero เหมือนจะโดนหยิบออกไป ตัวไกลๆ ตัวไกลๆนี่นะครับ จะเป็นบอร์ดที่เป็นแรมแบบเอาแรมโน้ตบุ๊กมาใช้อ่ะโน่นนะครับ เขากำลังถ่ายอยู่ insert อยู่เข้าไปไม่ได้ ก็จะแบบเพื่อเพิ่มความสะดวกนะสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป โอเค เดี๋ยวเริ่มเยอะเริ่มเบียดกันแล้ว เริ่มแย่งปั๊บเดี๋ยวมาดูภาพรวมนะอ่ะเดี๋ยวก่อนดีกว่านะครับ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยแวะ เดี๋ยวค่อยแวะกลับมาใหม่นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากทาง Msi ซึ่งที่ให้ชมกันไปก็จะถือว่าเป็นไฮไลท์เป็นของใหม่จริงในงานนี้นะครับ ซึ่งก็ยังมีอะไรอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็นจอนะครับ จะเป็นอุปกรณ์อ่า network เดี๋ยว นี่จะเป็นอุปกรณ์ network ต่างๆ ก็ขนมาให้ชมกันครบครัน แต่คร่าวๆที่เราได้ชมกันไปก็ถือว่าเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากชมอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ งั้นสำหรับบูธ Msi ช็อตนี้คงแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ แล้วยังมีอีกหลายๆที่ที่จะให้ชมกัน ก็ Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนแล้วเจอกันครับผม บายครับ